สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมากิน ตำมี่พี่น้องใส่ตีนไก่เลยพี่น้องมามาแซ่บๆบ่เต้ไปซื้อมาพี่น้อง
มามา
แล้วก็มีตำข้าวปุ้นนำพี่น้องมีก้อนเลือดนำเด้อพี่น้องเพิ่นแถมมาให้ ผักกับพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีมากินตำนำกันพี่น้อง ของเต้อันนี้นะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จะทำดูบัดนะ
จะทำเอิ้นแล้ว
ตำพี่น้อง ตำข้าวปุ้นกับตำมี
ตำมี่แล้วก็ตำข้าวปุ้น
ด้วยบ่ อืม
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม บ่าวตะทำ เอิ้นมากินน่ะบ่กินพี่น้อง ครับ ตำเหนือไม่บ่ อืม สำกิน
อืมต่อเลือด พอตันตีนไก่ ต่อเล็บนาง
คือว่าตะทำสิกินนำบ่ รถบ่เพิ่น
โมโหการกินน้ำลายป่ะนะ พ่อไปลอง ไปซื้อตามกับรถตีนหัวอีกโอ้ย ก็จะเป็นน้ำยัง ย่างกับเปียร้อยๆหรอ เมื่อเมื่อมาแต่มหาชัยกับตีนหัวไปน้อง จอดอีกเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
ยางหาก็เปลี่ยน ช่วงประทัดผลเลย
หืม
ยางหนาเนาะ
ไปใช้ไปครับปวดก็ไม่ได้ไปนะ
เปลี่ยนห้ามอ่าน อยู่ตะวันแล้ว
อืม
พอดีสองแสน ทั้งยางนอกยางในน่ะ ฮอดบ่ปีงานนะ
อืม จะเกิดย่างเหรอ
เปลี่ยนช่วงเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนี่ยนะ ปีกาย ตำมาม่า
เมื่อกี้นี่ เห็นหัวหัวหน้านะหัวหน้าตาทำ
บะ
อืมกับหมอพานแล้วก็
เอามาพานมาเลย
หัวหน้า เอิน
มันจะว่ากินกับหมอพานนะ
อันน่ะ สงสัยอันอาหารหมูเต็มรถเห็นเห็นเราผู้เดียว
ว่าหมูกับกิน
บอก มาทางตะวัน อิ่มเลย
กินป่ะ กินป่ะ
ขอขอน้ำเลยวัดน้ำเลย
ถามว่าอดกินหมดบ่พี่น้องหมดนะคือตำส่งผิดดิบนั่นน่ะ
อืม
มันจะตีนไก่ได้กินตีนไก่น้ำก่อนนะ
แล้วถามหมูกินน้ำมันเป็นไง
อืมอุตส่าห์ซื้อมาถอกสองขกเผื่อน้องแล้ว
เป็นว่า อืมเดี๋ยวกินน้ำกัน
เหงาคิดฮอดเมียแล้ว
อยู่ร่วมกันนะ
อืมเคยอยู่ร่วมกันตลอดพี่น้อง
ก็แล้วขอขอเจ้า ก็ได้ไปกัน
บอเต้มันก็ ทีแรกสิไปเฮ็ดเวียก บัดนี้ อ้นน่ะคิดว่านางกุ้งกับนางใบบุญน่ะสิอยู่นำพี่น้องถ้าว่าบ่เต้ไปเวียกก็ยังได้อยู่นะอยู่นำร้านก็มีนางกุ้งอยู่เป็นหมู่พี่น้อง นางกุ้งก็ เพิ่นได้เพิ่นบ่อยู่เนาะได้เพิ่นก็อยากเมื่อ
เตรียมเนี่ยเตรียมพระเตรียมคลอดแล้ว
บัดนี้ก็เลยบ่มีไผอยู่นำคันแต่บ่เต้ไปเวียกก็ มันบ่มีไผอยู่นำอ้นพี่น้อง ทีแรกอะ
คือพี่น้องอยู่คนเดียวบางที่มันก็นอนเลยทำบุกปุ๊กเอาอะ รวมกับอัน อ้ายเซเพนเนาะแล้วก็ว่า กันว่าจะไปกันจนออกพุ่นที่อ้ายอ้ายก็ยังว่าเมียออกลูกก่อนจะได้ไปว่ะ มีมารมาอยู่นำเนาะมันบ่ความหมาย
โอ้แล้ว ความหมายก็คือ ไปท้องนะ ไม่อยากอยากให้เจ้าอยู่ข้างๆแบบว่าอยู่ดูแลเมียแหละเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ ย่อนักย่อนั่นย่อนี่เด้ โตก็เฮ็ดบ่ได้เด้ ย่อน้ำย่อใน เจ้าบ่อยู่คอยเป็นคนยก คนย่อ
บ่กล้าดอกพี่น้องเอาให้เพิ่นอยู่ผู้เดียว หนึ่งก็ย่านนี่แหละพี่น้องอยู่ย่านซานบ่มีผู้ชายย่านขี้ลัก
ผักท้องผักใส่ครับ ไปผู้เดียว ถ้ามีผัวกับผัวพาไปแบบนี้นะ ไปตะลุมตลาดกันคันว่ายาก ก็บ่ได้ไปให้ผัวไปตะลุมตลาดกัน มันก็อุ่นก็สี่เดือนแล้วพี่น้อง อีกห้าเดือนพี่น้อง ก็คลอด
พ่อสิบอกหาหาเดือนเนาะ เป็นเก้า
เก้าเดือนเลย
คันมีคนมาอยู่นำก็สิอุ่นใจแน่พี่น้องเอ้ยพอได้เบิ่งยามกลางคืน ขนาดเฮาผู้ชายแท้ๆอยู่เรือนบางทีก็ แบบนั้นมัน คือว่า เงียบอะนะ
คันว่า นางกุ้งมาอยู่น้ำ หรือว่าพ่อกับแม่มาอยู่น้ำ บ่เต้จึงสิได้ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องมันบ่มีผู้ใดอยู่นำอ้นเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็แฮ่งอยากให้ไปแล้วหาเงินหาคำช่วยกัน
บ่ได้โฮมสองทางดอก
แซ่บมาตำข้าวปุ้น อืม อีก วันที่เก้าบ่วันที่เก้าที่สิบนี่อ้นก็ได้ไปฝากท้องอีกพี่น้องหมอนัด หมอนัดให้ไปแล้วก็ไปเอายาบำรุงครรภ์มากินอีก อ้นเมื่อบ้านเมื่อกี้นี่ มีอัน ป้าบ่เต้แหละพี่น้องคนอยู่ในบ้านนั่นแหละ เพิ่นได้ลูกสามคนแล้วเนาะเพิ่นสอนสู่อ้นฟังได้ลูกสามคนแต่ว่า บ่ได้เอ็กโกเพิ่นว่า บ่ได้เอ็กโกบ่ได้ส่องว่าเพศลูกเพศหญิงเป็นจั่งใด
อืม
คันโตยังรู้จักแล้วโตเฮ็ดแบบนี้เด้อว่ะ เฮ็ดแบบใดบอกนะกว่าอ้นว่า ไปกกมะกะทันเพิ่นเว้าค่ะ แล้วเวลาสิเด็ดใบมะกะทันแล้วกั้นใจ กั้นใจแล้ว เด็ดปึ๊บแล้วก็ให้มันตกลงขี้ดินพี่น้องตกลงขี้ดินแล้วก็ ไปเบิ่งใบมะกะทันน่ะมันงายขึ้นหรืองายลงถ้างายลงแล้วได้ผู้ชายถ้างายขึ้นแล้วได้ผู้หญิงเพิ่นว่า อ้นก็ยังว่าอยากลองไปเฮ็ดเบิ่งอยู่พี่น้อง
เด้ผมก็บ่ทันนี่
อืมอยากลองไปเฮ็ดเบิ่งอยู่พี่น้อง
แล้วบ่ทวันนี่
อันนี้ก็ความเชื่อเนาะ เพิ่นว่าก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เว้าก็แต่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายายนั่นแหละพี่น้อง
ลอง ลองเบิ่งบ่
ก็เลยลองมาลูกสามคนนี่บ่ได้เอ็กโกเพิ่นว่ามีแต่ไปเฮ็ดแบบนั้น
แล้วได้ถึงหมดบ่
อืมก็ถูกหมดได้แหละเพิ่นว่าซ่ากันอันนี้จักแลโตก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วว่าเนาะ
ไปลองเบิ่งเฮาก็ เออลองเบิ่งไปให้
อ้นว่า
ให้ เอฟ ซี อันลุงป้าน้าเอาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เบิ่ง
อ้นก็เลยว่าสิลองลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่า สิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะตามโบราณ
ตะ ตามอืม
เฮ็ดตาม วิถีชีวิตดั้งเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจันละเฮ็ดแบบนี้ คิ้วได้แม่นได้ว่าตะตรงปกเพิ่นว่านะอ้นก็ว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่งอยู่
แม่นความลาวได้อบ่สามคนเลยเนาะต้องลองเบิ่ง
ลูกเราสามคนแล้ว อ้นก็สิไปลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องว่า มันสิเป็นคืออัน
แม่อ้น
เราเว้าบ่พี่น้องเอ้ยถ้าอ้นเฮ็ดไปแล้วเนาะบัดคลอดลูกออกมานะพี่น้องมันบ่ตรงก็ถือว่า มันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะอ้นก็ว่าลายมืออยู่ว่าสิไปเฮ็ด ให้อันเอฟ
ลองมึงเนาะ
ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องลาไปก่อน